เริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเอ่อมีได้มีโอกาสได้คุยกับพี่หนุ่มนะคะจากการ
ชิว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 
แข่งขันเมื่อวานนี้นะคะนัด
ชิวๆลง
ระยองกับยูไนเต็ดของเรานะคะอ่าพี่หนุ่มรู้สึกยังไงบ้างคะกับการผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ค่ะ
ใส่แว่นก่อนดิ
อืม ก็รู้สึกเสียใจมากเลยครับเมื่อวานคือว่า
ค่ะ
สบายสบาย
เราก็น่าจะได้ชัยชนะกลับบ้านเราก็โดนปล้นอยู่ดี
ค่ะ
ผมคิดว่า
<laughs>
น่าจะเปลี่ยนกรรมการหรือว่าจะเปลี่ยนไลน์แมนด้วยเพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะเอ่อกรรมการเป็นยังไงบ้างคะ
เออกรรมการเมื่อวานใช้ไม่ได้มากเลยครับเพราะว่า ลูกที่ตีเสมอนี่ต้องได้ฟาวล์แน่นอนครับเพราะว่าเราขึ้นไปแล้ว
อืม
และโดนเบียดถึงสองคน
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่ เป่าให้
ค่ะ
ไลน์แมนก็ไม่ยกลูกนี้ไลน์แมนก็ต้อง ยกธงก่อนแล้ว
ค่ะค่ะ
มันเป็นความผิดพลาดของ
อ๋อรู้สึกไม่พอใจมากเลย
เป็นความผิดพลาดของกรรมการครับผมที่ เราไม่ได้สามแต้มเมื่อวาน
ค่ะค่ะ
ถ้าให้พี่เป่าเองพี่เป่าได้ไหมครับ
เอ่อถ้าให้ผมเป่าเองเป่าได้ครับ
เอา
อืม
ครับผมครับผม
เป่าได้ใช่ไหมคะอืมเรียนเรียนมาเรียบร้อยครบหลักสูตร
ครับผม เพราะ ผมเป็นอาจารย์ไงครับไม่ใช่พานโรง
อ๋อเหรอคะ
อย่างเมื่อวานนี้พานโรงนะครับไม่ใช่กรรมการเพราะว่าอาจารย์ไม่ว่างครับผม
เออ
อ๋ออาจารย์ไม่ว่าง
เอาพานเลยเอาพานโรงมาเป่าแทน
อ
เมื่อวาน
ืมรู้สึกเสียเสียความรู้สึกมากกับตรงตรงจุดนี้
มากครับ ธรรมดาที่จะไปเป่างานก็จะไปเป่างานกฐินครับอีกสามวัน
อ๋อที่แบบปิดปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเออ
เพราะ ครับผมครับผมกรรมการชุดนี้กรรมการชุดนี้ครับ
เออเออ
ถือว่ากรรมการไม่ว่างก็เลยเอาพานโรงเข้ามาแทนธรรมดาชุดนี้ก็ต้องไปเป่ากฐิน
แล้วแล้ว
อีกสามวัน
ไลน์แมนดึงเด็กปั๊มมา
ค่ะ
ที่โบกธงใช่ไหม
ครับผมครับผม ดึงเด็กปั๊มมาอะไรแมนไอไลแมนอะนะ
เออเออเออ
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
เพราะว่า ไอ้ไลแมนไม่ว่าง ติดงานบวชลูกอยู่ครับ
ค่ะเอ่อแล้วจากจากเอ่อเมื่อวานนี้แล้วเราจะเอ่อมี
ก็เลย
หมายถึงว่าเราจะทำยังไงบ้างกับกับเอ่อกรรมการคือหมายถึงเราจะไปคุยกับทางสโมสรไหมหรือว่าทางเอ่อสมาคมไหมว่า กรรมการต้องเปลี่ยนไหมหรือว่าจะจะยังไงอะค่ะต่อไปข้างหน้าเนี้ย
ถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะให้ เข้าไปคุย
ค่ะค่ะ
ยื่นเรื่องเข้าที่สมาคม
ค่ะค่ะ
เพราะเราก็เจอมาหลายแมตช์อย่างนี้แล้วเพราะว่าเราทำทีมมาสิบล้านเนี่ยเราจะมา
อ่าค่ะ
หวังลงแรงไม่ได้ ใช่ปะครับ
ค่ะค่ะ
ถือว่ามันต้องปลดไปเลยถ้าเป่าไม่ดีก็ไล่ออกทั้งชุดเลยก็ว่าไป
อ
มีอะไรฝากถึง
ไม่ไม่ใช่จะมาแบนแมตช์หนึ่งสองแมตช์
ืม
เออ
เออตัดเงินเดือนยี่สิบบาทอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ค่ะค่ะ แล้วแล้วแล้วพี่หนุ่มไม่ไม่นึกสงสารกรรมการชุดนี้เหรอคะถ้าเขาออกไปแล้วเขาจะทำงานอะไรอะคะ
อ๋อหน้าไปขับแท็กซี่ครับแท็กซี่แท็กซี่ยังมีเยอะแท็กซี่ว่างเยอะครับผม
เฮ้ย อ๋อเหรอคะ
มีมีอะไรฝากถึงสมาคมไหมครับ
ค่ะค่ะ
เออ
ข้าวหลามอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่เมื่อวานไม่ได้ซื้อทุเรียนมาครับเมื่อวานซื้อ
เออ
ไอ้มังคุดมาก็กะว่าเดี๋ยวจะเอาไปฝากสมาคมสักสี่ห้าลูก
อ๋อ อืมทุเรียนแพงนะ
เออ
แพงครับผมมังคุดหกหกมังคุดหกโลร้อย
คะอืมไม่กล้าซื้อ คือคือถ้าไม่รวยนี่ไม่สามารถที่จะ
ไม่ไม่ได้ครับ
จะจะจะซื้อกินได้อืมเรา
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
จะเอาจะเอาเม็ดไปให้เขาใช่ไหมครับ
เรามันอยู่ในอืม
เออมันมีเปลือกเอาเปลือกดีกว่าครับเพราะว่าเราไปหมักน้ำชีวภาพรดน้ำต้นไม้ได้ก็จะมีประโยชน์
เปิดทุเรียนปลาเชงไงปลาเชง
อ๋อมาเชงครับผม
เออค่ะค่ะ
เออก็ไม่ไม่มีอะไรครับก็แค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูที่สนามต่อครับ
อ๋อมีมีธุระ
มีธุระครับเพราะว่า
กองกองเชียร์เป็นไงบ้างครับพี่
ไปเปิดงานเปิดงานสนาม
ครับเปิด
พี่กองกอง
หญ้า
ครับผมไปเปิด
เอ่อสนามหญ้าเกิดแล้ว
ไปเปิดงาน
กอง
ครับผม
นะเออ
เชียร์เป็นไงบ้างพี่กองเชียร์
ครับผม
กองเชียร์เมื่อวานเป็นไงบ้างพี่
อ๋อเมื่อวานกองเชียร์รู้สึกว่าผมประทับใจครับผมว่าถึงเราไปน้อยแต่
Okay.
เสียงเสียงดังเพราะนะคะอืม
หนักแน่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังต้องปรับปรุงนิดหน่อยเพราะว่ามือกลองหรืออะไรก็ยังหาไม่ได้
อืมพิพิตตี้เราสวยนะคะ
ใช่ป่ะ พิตตี้เมื่อวานครับผมผมไม่ผมไม่ค่อยชอบดูครับพิตตี้ผมไม่สนใจ
อืม อ๋อเหรอคะจะจะบอกว่าเป็นเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่ไม่มองผู้หญิง
อ๋อไม่ไม่ครับผมผมไม่ชอบเรื่องนี้ครับผมไม่
อ๋อเหรอคะ
ผมจะดูกีฬาอย่างเดียวครับผม
โอ้ยดูดูดีนะคะอ๋อจากจากจากที่ดูมาแล้วมันไม่ใช่นะคะ
ครับผม ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
เพราะผมผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วครับเมื่อวานก็ขอเบอร์เขาแต่เขาไม่ให้ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่แบบแค่นั้นเองครับ
ค่ะค่ะ
รักไม่ยุ่งนะครับรักไม่ยุ่ง
ครับผมไม่ยุ่งครับ
ค่ะค่ะ ก็นี่ก็เป็นเอ่อการสัมภาษณ์พิเศษของเอ่อของพี่หนุ่มนะคะเพราะว่า เมื่อวานนี้นี่พี่หนุ่มแกรู้สึกแบบอัดอั้นตันใจมากเลย
อีกอีกคำถามหนึงพี่วันนี้พี่กินเบียร์ยังครับ
ค่ะ
เอายังครับผมผมจะไม่จะไม่ดื่มในเวลาเวลางานครับ
อ๋อมีมีหน้า
ใช่ไหม
อ๋อมีหน้าจะดูเป็นการเป็นงานขึ้นนะคะจากจากที่ยังยังไม่ได้ดื่ม
ครับยังไม่ ครับยังยังยังไม่ยังไม่เที่ยงครับ
ครับผม
นะคะ
ครับ
พี่หนุ่มบอกว่าบ่ายสองเมื่อไหร่นี่เจอกันนะคะ
อ่าอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่สนามเลยครับไปดูสนาม
อ๋อกินที่นู่นเลยอ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะ
ครับผม ต้องดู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 แลด้วยแล้วฝากฝากฝากก๊อฟดูแลด้วยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ให้เสร็จไวๆเพราะว่าวันเสาร์นี้เรามีแมตช์พิเศษ
ค่ะค่ะ
รออยู่
รายงานผลจากจิราพรนะคะ
แนบเลยอะ
ไม่กล้าเลย น่ากลัว
โอ้ยพี่นี่อู้สวยเอาขนาดนี้พี่จะกลัวอะไรอู้เนี่ย